สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ The Armory Thailand กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีข่าวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับอาวุธนะครับผมของประเทศประเทศหนึ่งที่ฟังดูแล้วเนี่ยอาจจะยากที่จะเชื่อนะครับผมว่าประเทศนี้เนี่ยสามารถสร้างอาวุธที่เจาะการป้องกันของอิสราเอลและสามารถโจมตีใส่สนามบินแห่งชาติในเทลอาวีฟได้ประเทศที่ว่าเนี่ยคือประเทศเยเมนนั่นเองนะครับจรวดที่เยเมนใช้เนี่ยมันคือจรวดอะไร ทำไมมันถึงมีประสิทธิภาพมากพอที่จะเจาะการป้องกันอันแน่นหนาของอิสราเอลไปได้ และมันเนี่ยถูกสร้างโดยกลุ่มฮูตีจริงๆเหรอ เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเจ้าจรวดรุ่นนี้กัน เมื่อ 3 วันก่อนเนี่ยนะครับผมได้มีข่าวที่กลุ่มฮูตีเนี่ยนะครับผมได้ทำการยิงจรวด ballistic missile ลูกหนึ่ง และสามารถนะครับผมเจาะการป้องกันทางอากาศอันแน่นหนาของอิสราเอล มีคลิปให้เห็นเลยนะครับผมว่า missile สกัดกั้นของอิสราเอลเนี่ยพยายามที่จะยิงเพื่อสกัดขีปนาวุธลูกนี้แต่ก็ไม่สำเร็จทำให้นะครับผมมันสามารถฝ่าการป้องกันเข้าไปโจมตีนะครับผมใกล้กับพื้นที่บริเวณสนามบินเบนกูเรียน ซึ่งเป็นสนามบินแห่งชาติของอิสราเอลเลยนะครับผมสนามบินที่ใหญ่ที่สุดทำให้เที่ยวบินเนี่ยต้องถูกระงับ หลายคนก็กังวลนะครับผมกับเรื่องราวนี้ ซึ่งถ้าเกิดทุกคนมาดูกลุ่มฮูตีกันเนี่ยพวกเขาเนี่ยไม่น่าจะสร้างอาวุธอะไรแบบนี้ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งความเป็นไปได้มันเป็นไปทางไหนได้บ้าง ทางโฆษกกองทัพของฮูตีเนี่ยนะครับผมอย่างนายพลยายาซารีเนี่ยได้ออกมาบอกว่าการป้องกันทางอากาศของพวกอเมริกันและอิสราเอลเนี่ยไม่สามารถนะครับผมสกัดกั้น missile ของกลุ่มฮูตีได้ ซึ่งการเล็งเป้าหมายที่สนามบินเบนกูเรียนดังกล่าวเนี่ยเป็นการโจมตีด้วยจรวด hypersonic missile ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการนะครับผมฟันธงออกมาชัดเจนว่าไอ้จรวดรุ่นที่กลุ่มฮูตีใช้ยิงเนี่ยเป็นจรวดรุ่นอะไรของใคร แต่ก็มีความเป็นไปได้อย่างสูงนะครับผม2กรณีด้วยกันนั่นก็คือ 1 เป็นจรวดที่อิหร่านเนี่ยนะครับผมมอบให้กับกลุ่มฮูตี ซึ่งอิหร่านเนี่ยก็เป็นสปอนเซอร์อาวุธหลักของกลุ่มฮูตีอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาวุธเบาอาวุธหนักจรวดและโดรนต่างๆ เพราะถ้าพูดกันถึงขีดความสามารถในการพัฒนาอาวุธที่มีความซับซ้อนเมื่อเทียบกับอิหร่านแล้วเนี่ยนะครับผมฮูตีก็ยังต้องพึ่งเทคโนโลยีต่างๆจากอิหร่านอยู่ดี ซึ่งถ้าเกิดเป็นจรวดของอิหร่านจริงเนี่ยจะเป็นจรวดรุ่นไหนได้บ้าง ถ้าเรามาวิเคราะห์ตามแถลงการของนายพลยายาซารีเนี่ยที่บอกว่าจรวดรุ่นนี้เนี่ยคือ hypersonic missile ถ้าเป็นของอิหร่านเนี่ยอิหร่านจะมี hypersonic missile เนี่ยนะครับผมที่ถูกพัฒนาออกมา 2 รุ่นหลักๆด้วยกันนั่นก็คือฟัตตา 1 และฟัตตา 2 ซึ่งฟัตตา 1 และฟัตตา 2 เนี่ยนะครับผมก็จัดว่าเป็นหนึ่งในจรวดรุ่นใหม่ล่าสุดที่อิหร่านมีในคลังจากจำนวนทั้งหมดกว่า 180 ลูกเนี่ยซึ่งจรวดทั้ง2เนี่ยนะครับผมสามารถทำความเร็วได้สูงกว่าความเร็วมัค 13 อย่างถ้าเรามาดูรุ่นใหม่เนี่ยนะครับผมอย่างฟัตตา 2 เนี่ยเขาบอกว่ามันทำความเร็วได้สูงสุดถึงมัค 15 และมีวิสัยการปฏิบัติการนะครับผมตั้งแต่ 1,500 ถึง 1,700 กิโลเมตร ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับผมเป็นแค่การคาดการณ์นะ เพราะอย่างฟัตตา1เนี่ยมีพิสัยการยิงอยู่ที่ประมาณ 1,400 กิโลเมตร แต่อย่างฟัตตา2เนี่ยจะเป็นรุ่นที่พัฒนานะครับผมมีการคาดการณ์ว่าจะมีพิสัยการยิงที่ไกลกว่านั้นนิดหน่อย โดยที่นะครับผมด้วยความเร็วเท่านั้นเนี่ยจรวดดังกล่าวเนี่ยนะครับผมสามารถยิงจากอิหร่านและเข้าไปโจมตีใส่อิสราเอลได้ในระยะเวลาเพียง 400 วินาทีเท่านั้น ก็นับว่าเร็วมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาดูกันเนี่ยนะครับผมที่พิสัยจริงๆเนี่ยถ้าเกิดตามกระดาษนะครับผมของทั้งฟัตตา1และฟัตตา2ถ้าเอาไปยิงจากเยเมนเนี่ยตามสเปคในกระดาษมันเนี่ยนะครับพิสัยการยิงของมันเนี่ยจะไม่สามารถยิงไปโจมตีนะครับผมถึงกรุงเทลอาวีฟได้ระยะทางเนี่ยจะขาดไปนะครับผมประมาณ 100-200 กิโลเมตร แต่อันนี้เนี่ยก็เป็นเพียงสเปคในกระดาษนะครับยิงจริงๆเนี่ยอาจจะยิงได้ไกลกว่านั้น อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็จัดว่าเป็นหนึ่งในความเป็นไปได้นะครับผมที่อาจจะเป็นจรวดรุ่นนี้กับกรณีที่2ครับหลายคนอาจจะคิดว่าฮูตีเนี่ยไม่มีปัญญาผลิตอาวุธเป็นของตัวเอง แต่จริงๆเนี่ยฮูตีได้เคยพัฒนาจรวดออกมารุ่นหนึ่งนะครับผมและถ้าจัดกันด้านความเร็วเนี่ยมันก็จัดว่าเป็นจรวด hypersonic missile ด้วยเพราะมันสามารถเดินทางได้ด้วยความเร็วมัค 16 เฮ้ยเร็วกว่าจรวดอิหร่านอีกเหรอจรวดที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับผมคือจรวดที่มีชื่อว่าปาเลสไตน์2นั่นเอง ถึงแม้ว่าจะพูดว่านะครับผมมันถูกพัฒนาโดยกลุ่มฮูตีในประเทศเยเมนเนี่ยแต่ก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าเทคโนโลยีแทบจะ 100% เนี่ยนะครับผมมันเป็นการต่อยอดมาจากจรวดอิหร่านรุ่นหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือจรวดที่มีชื่อว่าฟาเท 110 เป็น Short Range Ballistic Missile หรือขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่อิหร่านเนี่ยพัฒนามานานแล้วนะครับจากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ากลุ่มฮูตีเนี่ยด้วยความช่วยเหลือและทรัพยากรจากอิหร่าน พวกเขาเนี่ยได้เอาจรวดฟาเต 110 เนี่ยนะครับผมที่ได้มาจากอิหร่านเนี่ยมาพัฒนาต่อด้วยการอัปเกรดในเรื่องของระบบนำทาง ระบบเครื่องยนต์ และรวมไปถึงการอัดเชื้อเพลิงขับที่เป็นเชื้อเพลิงแข็ง ซึ่งถ้าเกิดเราพูดกันถึงนะครับผมจรวดที่มีความซับซ้อนสูงเนี่ยและมีความแม่นยำกว่าเนี่ยมักจะใช้นะครับผมเชื้อเพลิงเหลวกันหมด เพราะมันจะสามารถนะครับผมทำการเร่งและชะลอการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเชื้อเพลิงแข็งเนี่ยนะครับผมคือพูดง่ายๆเนี่ยจุดแล้วเนี่ยนะครับผมไม่สามารถดับได้มันก็จะพุ่งไปเลย ไม่สามารถชะลอความเร็วได้ แต่ข้อดีเนี่ยก็คือมันจะสร้างความเร็วที่สูงกว่าเชื้อเพลิงแบบเหลวนั่นเอง นี่เนี่ยก็อาจจะเป็นนะครับผมเหตุผลที่ทำให้มันเนี่ยสามารถทำความเร็วได้ถึงมัค 16 และมีระยะพิสัยยิงนะครับผมที่ไกลถึง 2,150 กิโลเมตร ซึ่งคำถามก็คือถ้าอิหร่านเนี่ยนะครับผมเป็นสปอนเซอร์รวมไปถึงอยู่เบื้องหลังการพัฒนาและสร้างเจ้าจรวดรุ่นนี้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยทำไมอิหร่านถึงไม่ทำใช้เองล่ะครับเขาก็วิเคราะห์กันว่านะครับอิหร่านเนี่ยต้องการจะสร้างโนว์ฮาวให้กับกลุ่มฮูตีในการผลิตอาวุธของตัวเอง ที่มาจากโนว์ฮาวของการพัฒนาจรวดของอิหร่าน เพื่อเสริมสร้างนะครับผมความรู้สมรรถนะในการผลิตอาวุธอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของกลุ่มฮูตีเอง ให้ไม่จำเป็นต้องพึ่งพานะครับผมอาวุธของอิหร่านเสมอไป ซึ่งจรวดปาเลสไตน์2เนี่ยนะครับผมก็อาจจะเป็นหนึ่งในผลงานชิ้นแรกที่อิหร่านเนี่ยควบคุมการผลิตให้กับกลุ่มฮูตีเพราะเรียกได้ว่ามันถูกสร้างขึ้นมานะครับผมให้เหมาะกับการใช้งานของกลุ่มฮูตีเลยเพราะอะไรเพราะถ้าพูดถึงนะครับผมระยะทางระหว่างอิหร่านไปถึงอิสราเอลเนี่ย hypersonic missile ของอิหร่านเนี่ยนะครับผมมีความทันสมัยมากกว่ากลุ่มฮูตีอยู่แล้วแหละแต่ที่พิสัยใกล้กว่าเนี่ยก็เพราะว่าอิหร่านเนี่ยนะครับผมอยู่ใกล้กับอิสราเอลมากกว่าฮูตีนั่นเองเพราะฉะนั้นพิสัยการยิงเนี่ยนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องไกลขนาดนั้นการพัฒนาปาเลสไตน์2ที่มีพิสัยการยิงไกลถึง 2,150 กิโลเมตรเนี่ยมันจะทำให้กลุ่มฮูตีเนี่ยสามารถนะครับผมผลิตสร้างและใช้งานในการโจมตีศัตรูของกลุ่มฮูตีได้ทุกที่เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในซาอุดิอาระเบียและรวมไปถึงอิสราเอลด้วยซึ่งก็พิสูจน์แล้วไอ้จรวดปาเลสไตน์2ที่อิหร่านสอนฮูตีทำเนี่ยมันประสบความสำเร็จในการเจาะการป้องกันสกัดกั้นทางอากาศนะครับผมของอิสราเอลแต่อาจจะไม่ได้แม่นยำนะครับผมเท่ากับจรวดของอิหร่านที่เป็นเชื้อเพลิงเหลวที่สามารถบังคับทิศทางได้ดีกว่าแต่ก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมการผลิตอาวุธพิสัยไกลของกลุ่มฮูตีซึ่งก็น่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผมทางอิสราเอลเนี่ยก็กุมขมับเหมือนกันนะครับเพราะเรียกได้ว่าจรวดสกัดกั้นต่างๆของอิสราเอลเนี่ยและรวมไปถึงอเมริกาด้วยก็ไม่สามารถยิงสกัดจรวดลูกนี้ได้ซึ่งพอหลังจากที่กลุ่มฮูตีเนี่ยยิงจรวดใส่อิสราเอลปุ๊บอิสราเอลก็ตอบโต้เลยนะครับผมด้วยการส่งเครื่องบินฝูงใหญ่ไปถล่มประเทศเยเมนและกรุงซานาและก็มีข่าวลือมาด้วยว่าอิสราเอลเนี่ยกำลังระดมกำลังชุดใหม่เพื่ออาจจะไปปฏิบัติภารกิจทางทหารในประเทศเยเมนเลยนะครับก็นี่แหละทุกคนคือเรื่องราวของวันนี้สำหรับช่อง The Armory Thailand ถ้าชอบใจกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปกับช่องใหม่ของเราหน่อยนะครับวันนี้ขอเนี่ยลาไปเพียงเท่านี้ถ้าเกิดมีข่าวสารเรื่องราวของอาวุธกองทัพอะไรมาอีกเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ทุกคนฟังกันนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ